การก่อสร้างฐานปฏิบัติการของคุณเนี่ยมันก็ใช่ว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างที่มันแข็งแรงมาก คุณสามารถที่จะถอนนะแล้วก็ไปก่อสร้างใหม่ในดินแดนที่มองว่า ไม่ได้เป็นข้อพิพาทกัน คือหากว่าว้าเนี่ยนะครับเขาก็ ยอมรับคำที่ไทยทักท้วงทุกอย่างมันก็จบไงฮะแต่ในเมื่อเราทักท้วงไปแล้วแล้วคุณไม่ได้กระทำผมก็เชื่อว่า ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาก็ต้องคิดนะครับอธิปไตยก็คืออธิปไตยในท้ายที่สุดแล้วครับทหารเขาก็คงต้องทำหน้าที่ของเขา สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกับพม่า นำมาเสนอกันต่อ โดยเฉพาะ เรื่องราวระหว่างว้าแดงกับทางฝั่งไทย ก็ยังคงเป็นปัญหากันครับต้องมีการเข้ามาถกเถียงกัน ในแง่ที่บ่งบอกว่า ว้านั้นได้มีการลุกคืบ แผ่นดินไทยเข้ามา แล้วก็มีการมาสร้างฐานทัพถึง9แห่ง เรื่องนี้ครับว้าแดงเนี่ยก็ยอมรับว่า ทางฝั่งไทยได้มีการไปพูดคุย แล้วก็ต้องการให้ว้าครับต้องถอนทัพ ทั้งหมดเลยฮะที่มีการลุกล้ำอาณาเขตของไทยเข้ามา เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจริงครับว้าเขาก็ยอมรับอย่างตรงไปตรงมา แล้วทางการไทยเนี่ยก็ให้เวลา ถึง30วัน บอกว่าจะต้องทำการถอนทัพออกไป แต่ก็ไม่ได้สื่อว่า หากมันเกิน30วันไปแล้วทางการไทยนั้นจะมีการปฏิบัติการทางทหารหรือไม่ ว้าก็ยังไม่ได้มีการกล่าวเรื่องนี้ครับแต่ว้าเนี่ยบอกว่า ฝั่งไทยเนี่ยมองพวกเขาว่ากำลังไปลุกคืบแผ่นดินไทยอยู่ แต่ว่าในขณะที่ว้าเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วนะครับ แผนที่ตั้งทางทหารหรือว่าฐานปฏิบัติการต่างๆครับที่มันอยู่แนวชายแดนระหว่างไทยกับพม่าเนี่ยนะครับ ว้าเขาก็มีการออกมายืนยันว่าเขาตั้งอยู่ภายในเขตแดนของพม่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับมันก็เคยมีการเจรจากันมาก่อน ก่อนที่จะตกเป็นข่าวนะครับโดยเฉพาะในช่วงเดือนนี้ ก็คือประมาณสักปี2ปีที่ผ่านมา แต่ว่าเวลานั้นครับทางการไทยเนี่ยก็ได้มีการทักท้วงไป ว้าก็มีการปฏิเสธ เขาก็ยังคงยืนยันว่าฐานปฏิบัติการที่เขามาตั้งเนี่ยนะครับก็เป็นฐานปฏิบัติการตามแนวชายแดนภายใต้เขตทหารที่ 171 ในรัฐฉานตอนใต้ ทางฝั่งว้าเนี่ยเขาก็มีการรายงานไปตามสำนักข่าวของพม่าครับเขาก็บอกว่าทางการไทยณขณะนี้ครับกำลังเสริมทหารอย่างมากขึ้นมีการขนอาวุธมาอย่างจำนวนอย่างมากมาย เขาก็มีการเข้าไปปลุกกระแสข่าวบอกว่าทางการไทยก็พร้อมจะรบ แต่ว่าในขณะที่ฝั่งไทยก็บอกว่าเฮ้ยมันเฟกนิว ไม่ได้มีการขนอาวุธยุทโธปกรณ์ออกมาตึงกำลัง มันเป็นข่าวที่มาจากฝั่งนู้นฮะฝั่งของพม่านู่นโดยที่ว้าเนี่ยก็มีการก็ไปให้ข่าวท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้ อาจจะสร้างความไม่พอใจให้กับใครหลายคนที่กำลังบ่งบอกว่าเอ๊ะทำไมทหารเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ดังกล่าวนี่นะครับมันก็เป็นเขตแดนของเราทำไมไม่เปิดปฏิบัติการตอบโต้ไปซะปล่อยให้ว้านั้น ลุกล้ำมาได้อย่างไรนะฮะผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็รู้สึกว่าหัวเสียต่อเรื่องนี้ แล้วก็เรื่องหนึ่งก็คือว่า เราก็รู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ตรงนั้นนะครับ มันเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการปักดินแดนหรือมีการสำรวจกัน ในความเป็นจริงก็คือว่า เมื่อพม่าเนี่ยก็ยังคลุมเครือต่อพื้นที่ตรงนี้นะฮะแล้วไทยก็บอกว่าเอ้ยเรายังไม่ได้มีการสำรวจเพราะฉะนั้นว้าไม่มีสิทธิ์ฮะ ไม่มีสิทธิ์ตรงที่ว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันยังคลุมเครือ มันก็ไม่ควรจะมีชาวบ้านฝั่งไทยไปตั้งถิ่นฐานหรือจะมีชาวบ้านฝั่งพม่าเองอาจจะเป็นชาติพันธุ์ว้าเนี่ยนะครับมาตั้งถิ่นฐานจริงๆแล้วมันก็ไม่สมควร แต่สาเหตุว่าทำไมครับฝ่ายความมั่นคงของไทยเนี่ยถึงไม่มีการเปิดฉาก ระดมโจมตี ขับไล่กลุ่มว้าออกจากพื้นที่ดังกล่าวไปท่านผู้ชมฟังให้ดีนะความประสงค์ของเราเนี่ยต้องการจะผลักดันกองกำลังว้าให้ออกจากพื้นที่ตรงนั้นไป เราไม่ได้หมายว่า เราต้องการจะไปโจมตีบุกเข้าไปยังดินแดนว้า ตรงนั้นมันไม่ใช่ครับมันเกินขอบเขต แต่สาเหตุว่าทำไมครับเราต้องให้เวลาถึง30วันเนี่ย มันเป็นการเปิดกว้างครับเราต้องการเจรจาในเชิงสันติมากกว่าการใช้กำลังทหาร และผมก็เชื่อว่าหากต้องมีการใช้กำลังทหารเนี่ยไทยก็มีอำนาจ power พอครับ military power ที่สามารถ ผลักดันว้าให้ออกจากพื้นที่ตรงนั้นได้ มันไม่ได้เป็นเรื่องยากครับกองทัพอากาศเราก็มีเครื่องบินรบที่ดี มีอาวุธที่ดีทัพบกแล้วก็มีปืนใหญ่ที่มีความแม่นยำสูง ถือว่ามีประสิทธิภาพในการขับไล่ได้แต่ท่านผู้ชมครับปัญหาที่มันตามมาว่า พลังอำนาจของเราเนี่ยนะครับหากว่าผลักดันพวกเขาออกจากพื้นที่ดังกล่าวได้ ว้าเนี่ยเขาก็มองศักดิ์ศรีเขาว่าเฮ้ย เขาก็เป็นกองกำลังชาติพันธุ์ใหญ่ที่สุดแล้วนะที่ห้อมล้อมพม่า ขนาดพม่าเนี่ยนะครับยังไม่กล้าหือกับเขาเลยแล้วไทยเนี่ยนะครับจะมาเล่นกับเขาเหรอ มันก็ไม่แน่ฮะท่านผู้ชม ว้าเนี่ยอาจจะลองของก็ได้ ปัญหาก็คืออย่างนี้ฮะ หากว่ามันยุติได้การใช้กำลังทหารและมันยุติได้จบได้มันก็ดี แต่ผมเชื่อว่าว้าไม่ยอม ว้าก็คงต้องทำการเปิดฉาก โจมตีในฝั่งไทย แล้วถ้าหากว่ามันเกิดการปะทะขึ้นมาจริงๆ คำถามก็คือว่ามันจะยืดเยื้อนานสักเท่าไหร่ครับ และผลที่มันตามมาเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงนะ ต่อทหารเท่านั้น คือยังไงทหารเนี่ยเขาก็ต้องส่งกำลังทหารไปมากขึ้นครับ ไปทำการตรึงกำลังตามแนวชายแดน เพื่อป้องกันไม่ให้กองกำลังว้านะครับปฏิบัติการทางทหารที่แตกกระจายกันออกไป แทรกซึมมายังแผ่นดินไทย เราก็ไม่ต้องการให้มันจะเกิดขึ้น แต่ปัญหาที่มันกำลังจะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของเศรษฐกิจภาคเหนือ มันจะกระทบกระเทือนอย่างทันทีครับ ชาวบ้านเนี่ยก็จะอยู่อย่างลำบาก การค้าขายเนี่ยก็จะอยู่อย่างลำบาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ มันจะมีเรื่องของกระสุนปืนคอเนี่ย ก็หลั่งไหลมายังฝั่งไทย ตกไปตามทิศทางต่างๆ อย่างที่เราก็ไม่คาดหมายเหมือนกัน ผมถึงบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะมีอาวุธที่ทรงพลังก็ตามแต่นะครับ ในเมื่อว้ายิงมาเราก็สามารถยิงสวนกลับได้นะ อย่าลืมว่าเทคโนโลยีของเราเนี่ยก็ใช่ว่าจะย่อยนะท่านผู้ชม มันสามารถตรวจจับที่ตั้งจุดยิงของว้าได้ทุกจุดเลยครับ แล้วก็สามารถยิงสวนกลับได้อย่างทันที เราเคยมีประสบการณ์มาแล้วครับในปฏิบัติการที่เคยปะทะตรงกับทางด้านกัมพูชานะครับเมื่อหลายปีก่อน กัมพูชายิงจรวดหลายลำกล้องเข้ามา ไทยก็สามารถอัดปืนใหญ่นะครับสวนกลับไปอย่างทันที ทำให้จรวดหลายลำกล้องของกัมพูชาเนี่ยก็ได้รับความเสียหายมาแล้ว แล้วก็ทัพฟ้าของเราเนี่ยก็ถือว่าหนักพอสมควรครับ สามารถเปิดบริการสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิด คือผมไม่ห่วงนะ แสนยานุภาพทางด้านฝั่งไทยเนี่ยแต่ห่วงเรื่องของความปลอดภัยประชาชนและเศรษฐกิจบริเวณภาคเหนือครับที่มันจะต้องส่งผลกระทบตามมา แล้วเรื่องของเรื่องก็คือว่า หากว่ามันยืดยาวเนี่ยท่านผู้ชมให้หลับตาครับ แล้วเราก็ลงไปที่ทางใต้สามชายแดนจังหวัดภาคใต้เนี่ยทุกวันนี้ถามว่าจบกันหรือยังครับ ท่านผู้ชมครับ ลองนึกภาพตามผม ถ้าหากว่าพื้นที่ทางเหนือเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนทางใต้ อะไรมันจะเกิดขึ้น เศรษฐกิจก็ลำบาก เหนือกับใต้เนี่ยมันต่างตรงที่ ผู้ก่อเหตุมันต่างกัน ทางใต้เนี่ยผู้ก่อเหตุไม่ได้มีการบอกว่าเฮ้ยฉันตั้งฐานอยู่ตรงนี้นะอยู่บนเขาตรงนี้มีกำลังเท่าไหร่ไม่ได้บอกแบบนั้นนะฮะ เขาแทรกซึมอยู่กับพลเมือง มันต่างจากทางตอนเหนือครับทางเหนือเนี่ยเขาเรียกว่าแมนแมนฮะกล้าโชว์ เฮ้ยฉันตั้งฐานอยู่ตรงนี้นะไทยก็สามารถรับรู้ได้ แล้วก็มีกำลังพลเท่าไหร่มีเครื่องแบบพร้อม พวกนี้เรียกว่าแมนเลยฮะแมนแมนกล้าที่จะเล่นน่ะ ว้าเนี่ยกล้าที่จะเล่น มันต่างกันตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นรบกับว้าเนี่ยง่ายกว่า รบกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบทางภาคใต้เนี่ยมันยากกว่า คือเหมือนเขาซ่อนตัวแต่ฝั่งว้าเนี่ยเขาเปิดเผยตัวมันรบได้ง่าย ผมถึงบอกว่าฝ่ายความมั่นคงนั้นต้องการจะเจรจามากกว่าเพื่อต้องหาข้อยุติแต่ผมก็มีการคาดการณ์ว่าการเจรจาเนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วเราก็เคยมีการเจรจากันมาก่อน น่าจะหลายครั้งแล้วแต่ว้าก็ยังคงมีการปฏิเสธ และในท้ายที่สุดนะฮะผมถึงบอกว่าเมื่อการเจรจามันไม่สำเร็จเนี่ย อาจจะต้อง ดึงมือจีน เข้ามาช่วย ร่วมเจรจาจีนอาจจะช่วยได้ครับในเรื่องนี้ เพราะว่าจีนเนี่ย มีอิทธิพลกับว้ามาก แล้วการตั้งฐานทัพดังกล่าวเนี่ย เขาก็สามารถขยับได้นี่ครับ ในเมื่อตรงเนี้ยไทยทักท้วงว่ามันเป็นพื้นที่ของไทยคุณก็ขยับไปสิ แล้วการก่อสร้างฐานปฏิบัติการของคุณเนี่ยมันก็ใช่ว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างที่มันแข็งแรงมาก คุณสามารถที่จะถอนนะแล้วก็ไปก่อสร้างใหม่ในดินแดนที่มองว่า ไม่ได้เป็นข้อพิพาทกัน คือหากว่าว้าเนี่ยนะครับเขาก็ ยอมรับคำที่ไทยทักท้วงทุกอย่างมันก็จบนะฮะแต่ในเมื่อเราทักท้วงไปแล้วแล้วคุณไม่ได้กระทำผมก็เชื่อว่า ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาก็ต้องคิดนะครับอธิปไตยก็คืออธิปไตยในท้ายที่สุดแล้วครับทหารเขาก็คงต้องทำหน้าที่ของเขา เพราะฉะนั้นครับประชาชนอย่างเราเนี่ยก็ ควรที่จะเข้าใจนะต่อท่าทีของฝ่ายความมั่นคงว่า เขาต้องการอะไรฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาก็ต้องการทำงานอย่างเป็นสเต็ป